ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับอะไรครับกับร้านไทยถาวรรุ่งโรจน์นะครับวันนี้ช่างตั้มมาเร็วนะครับไปเร็วนะครับวันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับสองตัวด้วยกันเองนะครับกับแบรนด์เหลืองๆวันนี้ก็คือ DeWalt นะครับ วันนี้ช่างตั้มมีของเล็กๆน้อยๆมานำเสนอนะครับอ่าทีนี้หนึ่งนะครับก็จะเป็นลูกค้านะครับที่ต้องการมองหากล่องเครื่องมือนะครับ ก็คือเจ้า TStak DeWalt ตรงนี้นะครับเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับเป็นกล่องเครื่องมือกันน้ำนะครับ กล่องเครื่องมือกันน้ำ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับกล่องเหลืองๆแบบนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ผลิตจากพลาสติกอย่างดีนะครับเหนียวนะครับแข็งแรงทนทานนะครับกันน้ำนะครับ เจ้าตัวนี้หิ้วได้สองด้านนะครับนะครับ นี่แบบนี้หนึ่งด้านนะครับ นะครับแล้วก็ไม่สะดวกจะหิ้วท่านี้นะครับก็สามารถปิดกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับหิ้วท่านี้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เรานำมาเสนอนะครับท่านใดที่เป็นสาย DeWalt นะครับเรานำมาอยู่แล้วนะครับตัวนี้เลยอีกหนึ่งชิ้นนะครับส่วนชิ้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นเจ้า DeWalt TStak Clipboard นะครับพร้อมไฟนะครับ เจ้าตัวนี้พิเศษยังไงนะครับเจ้านี้พิเศษตรงที่ว่านะครับเขาจะมีช่องเก็บเอกสารอยู่ด้านในนะครับแล้วเป็น clipboard ด้านนอกนะครับเป็น clipboard ด้านนอกอย่างนี้นะครับแล้วก็มีไฟแบบนี้ นะ เห็นไหมครับตากล้องเห็นไหมอ่าเห็นเนาะนะครับก็คือสามารถนะครับลงในพื้นที่นะครับที่ต้องการนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะมีช่องเอกสารด้านในนะครับเอกสารข้างในแล้วก็จะมีกระเป๋าแบบนี้นะครับไว้เก็บดินสอปากกานะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นคลิปด้าน clipboard ด้านในทีหนึ่งเพื่อเก็บเอกสารนะครับ นะครับมันดีอย่างไรเวลานะครับ ระดับโฟร์แมนนะครับตรวจงานพื้นที่ที่ต้องการมีพื้นที่เสี่ยงเปียกนะครับเลอะเทอะนะครับ เมื่อเอกสารเก็บเอกสารไม่นานแบบนี้นะครับเมื่อตกหล่นนะครับตอนนี้แข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็เอกสารท่านก็จะไม่เลอะเทอะนะครับไม่เสียหายนะครับ แล้วเวลาลงพื้นที่ที่การปึ๊บมันมืดแล้วนะครับไม่ต้องการไฟส่องปุ๊บ ท่านพลิกไฟขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับท่านก็จะเห็นเอกสารนะครับที่ต้องการจะดูนะครับหรือแบบในหน้างานประมาณนี้นะครับ นะครับเจ้าตัวนี้ก็ เหมาะสำหรับ โฟร์แมนนะครับหรือว่าช่างผู้รับเหมานะที่ต้องการตรวจงานในพื้นที่ ที่ไม่ต้องการเอกสารนะครับเสี่ยงนะครับต่อการเสียหายต่อเอกสารสำคัญต่างๆนะครับเพราะว่าแบบที่ท่านถือไปนะครับ เราเข้าใจว่ามันสำคัญนะครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่างหัวหน้าผู้รับเหมานะครับหรือโฟร์แมนที่ต้องการตรวจพื้นที่งานนะครับเอกสารสำคัญสำคัญนะครับเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกันเบื้องต้นนะประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับสามารถประกบกับเจ้า TStak DeWalt ได้ด้วยนะครับ สำหรับช่างที่ต้องการออกหน้างานนะครับ มีแบบไปนะครับ มีแบบไปแล้วก็มีเครื่องมือไปอุ้ยถือสองอย่าง มันลกลุงลังนะครับ มันลกลุงลังนะครับ ท่านสามารถเอาเจ้า TStak Clipboard ตรงนี้นะครับ แบบงานของท่านนะครับเหน็บไปกับเจ้า TStak นะครับ แบบนี้ เห็นไหมติดกันแล้วนะครับ ท่านจะพกพาเครื่องมือไปด้วยนะครับ กับเอกสารนะครับสำคัญไม่ว่าจะเป็นบิลที่จะต้องไปวางงานลูกค้านะครับ ข้างในก็จะเป็นเครื่องมือที่ท่านเอาไปติดตั้งนะครับ กับชิ้นงานที่จะติดตั้งให้ลูกค้าพร้อมเอกสารพร้อมกัน โดยที่ว่าไม่ต้องแยกจากกันนะครับ เมื่อทำงานเสร็จปุ๊บท่านก็สามารถเปิด clipboard แบบนี้เอาเอกสารยื่นกับลูกค้าได้เลยนะครับ นี่คือความสะดวกสบายนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นช่างไฟช่างแอร์นะครับ หรือว่าช่างต่างๆนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาเร็วเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอนำเสนอเจ้า TStak Clipboard นะครับ พร้อมไฟนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับเจ้า TStak ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ หรือ อี พี หน้าช่างตั้มมีอะไรมานำเสนอนะครับ เดี๋ยวช่างตั้มก็จะมาโพสต์มามานำเสนออีกนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆนะครับและโปรโมชั่นดีๆก่อนใครครับ วันนี้ช่างตั้มฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็กราบลาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ